สวัสดีครับผมเอเจนต์สไปวันนี้เราอยู่กันที่ลุมพินีเพลสพระรามสามริเวอร์วิวนะครับ อยู่ที่ห้องเลขที่ อยู่ชั้น ห้า นะครับ อันนี้เป็นเรามาดูห้องอ่าเป็นห้อง สองห้องนอนสองห้องน้ำขนาด เจ็ดสิบสอง ตารางเมตรนะครับ พอเข้ามาปุ๊บเราก็จะเจออ่าเป็นห้องทานข้าวนะครับ จะเป็นโต๊ะทานข้าวพร้อมกับที่นั่งหกที่นั่งนะครับ และด้านนี้จะมีห้องน้ำนะครับ ตรงข้ามกับโต๊ะทานข้าวเข้ามาปุ๊บก็จะเจอ living room นะครับ จะมีโซฟาทั้งหมด สาม ที่นั่งนะครับ เป็นเซตโซฟา แล้วก็มี ชุดวางทีวี มีแอร์ให้ด้วยนะครับและหน้าต่างก็สามารถมองเห็นวิวสระว่ายน้ำด้วย ถัดด้านนี้จะเป็นครัวปิดนะครับ จะมี built-in ครัว แล้วก็มีไมโครเวฟ แล้วก็ตู้เย็น แล้วก็มีระเบียง สามารถตากผ้าได้นะครับ ถัดจากห้อง living room มาปุ๊บ เราก็จะเจอห้องน้ำอีกห้องหนึ่งนะครับ ห้องที่สองนะครับ แล้วก็จะมีที่กั้นเปียกแห้งนะครับ ด้านนี้จะเป็นห้อง Master Bedroom นะครับ จะมีเตียงหกฟุต มีที่วางทีวีนะครับ มีเฟอร์นิเจอร์ มีตู้เสื้อผ้านะครับ มีระเบียงด้วย ห้อง master มีหน้าต่าง หน้าต่างสองหน้าต่างนะครับ มีแอร์ให้ด้วย แล้วก็ถัดไปจะเป็นห้องที่สองนะครับ ห้องที่สองก็จะมีเตียงขนาดสามฟุต มีหน้าต่างด้วยเป็นวิวสระว่ายน้ำนะครับ มีแอร์ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้า แล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งนะครับ ก็ถ้าเกิดสนใจห้องนี้นะครับ ก็สามารถดูรายละเอียดได้ในเว็บไซต์ Condothai สามารถติดต่อคอนโดไทยได้ทาง Facebook ไลน์ แอด แล้วก็ Twitter นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ
คุณลูกค้าสามารถรับชมห้องในบรรยากาศจริงได้ง่ายๆ โดยไม่ต้องเสียเวลาเดินทางมาเอง เพียงทำตามขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้ หนึ่ง เลือกห้องที่ต้องการชม และแจ้งมาทาง ไลน์ แอด คอนโดไทย สอง โอนเงินค่าเปิดห้อง สามร้อย บาท สาม นัดหมายวันและเวลาเพื่อทำการ live tour โดยสามารถทำผ่านช่องทางต่างๆ คือ ไลน์ Facebook Messenger WhatsApp และช่องทางอื่นๆที่ต้องการ หลังจากทำการ live tour เรียบร้อยแล้ว หากคุณลูกค้าถูกใจ สามารถโอนเงินเพื่อจองสิทธิ์ในการเช่าหรือซื้อได้ทันทีครับ ช่องทางการติดต่อ Condothai โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ห้า ห้า สี่ ห้า ห้า สาม ไลน์ แอด คอนโดไทย Facebook แอด คอนโดไทย ดอท ซี โอ ดอท ที เอช